ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผม TP_lucky คนดีคนเดิมครับวันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม SCUM นะครับ
ไปไปบังเกอร์บ้านเราบังเกอร์บ้านเรา
เซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับท่านผู้ชมครับพวกผมมาได้ประมาณ
แม่งดูบ้านนี้ มาดูบ้านนี้
สองสามวันแล้ว
แต่ต้องไปจบที่บังเกอร์
นะครับ มาถึงก็ฟาร์มกันหนักหน่วงเลยครับลงคิวบล็อกกันรัวๆเลยครับ
ไกลว่ะไม่ไกลไม่ไกล
เจอการ์ดไม่ได้เป็นลงเจอการ์ดไม่ได้เป็นลงแบ่งทีมกันเลยครับทีมนึงไปลงบังเกอร์นะครับทีมนึงหาของสร้างบ้านสร้างบ้านกันหนักๆนะครับ
ใช่ใช่ แต่ตอนนี้เหนื่อย
ซึ่งในตลอดสามวันมาเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลย
หมอกูวิ่งตัวปิวเลยกูแม่ง
ปล้นกันยับยับ
เกาะใหญ่ไปเลย
<laughs> เจอใครเป็นปล้นเจอใครเป็นปล้นดักกันกระจายนะครับแต่ว่าไอ้พวกตอนฟาร์มตอนอะไรผมยัง
เห็นเอ้ย
ไม่ค่อยอยากจะเอามาลงนะครับเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าน่าเบื่อนะครับไปดู <laughs> ไปดูคนอื่นเขาเห็นเขาฟาร์มจนเบื่อตัวเองฟาร์มก็เบื่อแล้วผมก็เลยตัดเอาแต่ตอนที่มียิงยิงกันดีกว่านะครับแล้วก็ตอนที่ปล้นดีกว่านะครับเดี๋ยวช่วงฟาร์มเนี่ยอาจจะ
ผีเต็มเลยว่ะ คิวเนาะ ผีบึ้ม ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือมี
เอามาทำเป็นช่วงที่แบบว่าเอออยากคุยกับท่านผู้ชมนะครับตอบคำถามอะไรประมาณนี้อาจจะทำคลิปฟาร์มมานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยบอกกันเลยว่ามีสายรายงานว่า คิวบ็อกเอ้ยไม่ให้บังเกอร์นี้มีเสียงปืนพวกเราแห่มานะครับบอกมัน คือแมงมันนี่ได้ยินเสียงปืนไม่ได้ครับ วิ่งใส่อย่างเดียว <laughs> วิ่งมาดักเขาไม่ได้วิ่งใส่หรอกวิ่งมาดักเขานะครับโอเคครับไปดูครับว่าจะเป็นไง เห็นแล้ว มันกำลังมันกำลังมันกำลังเคลียร์ผีอยู่ อยู่ข้างใต้นั่นแหละชัวร์ อ่าใครใครใครยิงมุมตรงได้มั่งโบใช่ปะ โบโบสวนตรงๆได้ใช่ปะ ไปดักหน้านะไปไปไปฮะ ใครไปไปยิงยิงแนวแนวเดียวกับทางออกดิไปยิงไปยืนอยู่แถวนั้น เนี่ยมันออกมาก็สาดเลยปั๊บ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 เลยหรือจะให้มันวิ่งออกมาก่อนเหรอ ก็ได้นะ มันมากี่คนดีกว่า เออให้มันฟาร์มไม่อิ่มเลยแล้วก็วิ่งมาแบบตัวอ้วนๆคือคนฟาร์มอ่ะโอ๊ตมันต้องนอนอยู่แล้วนอนพักอยู่แล้วยังไงเดี๋ยวไม่ต้องพัก ไม่น่าจะถึงไอคิวหรอกเดี๋ยวก็เหนื่อยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็นอน ให้มันออกมาให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยสาดมัน ร้อยเปอร์ไงก็ได้ไม่ต้องกลัว แต่ผีตรงคุณเนี่ยเมื่อไหร่จะไปเนี่ย อืม เฮ้ยผีผีขึ้นไปคิวเก็บเงียบเก็บเงียบได้ไหม โอ๊ตมีมีดแทงให้คิวไหม
ไม่มีพี่
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมโยโดด
สองตัวเลยสองตัวเลยชิบหาย
มัด
ลากไปเก็บไกลๆ ว่ามันรู้แล้วมั้งนี่
รู้มันก็ออกไม่ได้อยู่ดีพี่ ไม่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 ผีผีข้างบนยังผีข้างบนมันยัง
ยัง alert อยู่
ใช่มันยังวิ่งพาวิ่งไปวิ่งมาที่นั้นที่นี่อยู่เลย
คิวอย่าให้มันผีมันเห็นมึงอีกแล้วไอ้คิว <laughs> ผีมันจะวิ่งมาหามึงแล้วนะ เฮ้ยเหมือนมันจะออกแล้วว่ะ
ไหนอะ
เนี่ยผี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 วิ่งลงมาแล้ว
เออ
เหมือนมันจะออกแล้วเหมือน
ผีเริ่มมาแล้วประตูแล้ว
ดีๆเด้อ
จ่อจะออกแล้ว
ทางเข้าข้างหน้าครับ
สองตัว เอาเลยไหมสามตัวสองตัวสองตัวเอาเลยไหม
ยังยังใจเย็นใจเย็นรอก่อนรอก่อน
ผมยิงตัวเสื้อเสื้อส้มได้
ใส่ใส่มัน
เอาเลย สวยหนึ่ง
ตายสอง
ดูหน้าบังเกอร์ไปรูดสอบรูดรูดของมาให้หมด ไปหน่วยหิว หน่วยหิวลุย
อ้าว
เฮ้ยล็อกเดี๋ยวผมล็อกล็อกดูดูเดี๋ยวผมล็อกหน้าบังเกอร์
ไม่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 มันต้องล็อกต้องเซอร์สองคนไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยอย่ายิงอย่ายิงโดนพี่
สามคนเลยนี่หว่า
สามคนสามคน
เอาให้หมด
สามศพ
โดให้หมด
ไอคิวยิงสองใช่ไหม
ผมยิงหนึ่งตัว
พี่ยิงหนึ่ง
ไง คา
คนละตัว
ยอด
พี่เบย์
เอาตกลงมีกี่ตัวหมอ
สามสาม
สาม
ระวังนะ
เนี่ยเจอแบบเนี้ย
เอาเลขตัวหนึ่งใครยิง
ไม่รู้อะ
ผมยิง
อาปาจาเฮ่
ยิง
พี่พี่ยิงตัวหนึ่ง
อ้าวมันก็มีแค่สองตัวไม่ใช่เหรออ้าว
เอ
เอาเซิร์ฟ
เซิร์ฟรี
ถามไง
อเซิร์ฟลีเรียบร้อยได้ไหมเนี่ยของอ่ะ
เรียบร้อย
ได้ของมาบ้างไหม
ของไม่รู้
ไปเข้าไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เก็บของเดี๋ยวมันอาจจะมาเอาคืนนะ ต้องรีบกลับรถนะเพราะว่าทางวิ่ง
ไปดักไปดักหน้าบ้านมันเลยพี่
บ้านดิพี่
อืมเพราะว่าทางวิ่ง
ไปดักหน้า
ขับ
มามัน
บ้านมันเลย
รถไหนได้มัน
ทางวิ่งมามันจะเจอเจอรถเนี้ยเออ
ถ้าดักหน้าบ้านมันมันทางโล่งอะเราอยู่ใน
ไม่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 
อืม
แนวป่า
ก็นี่ไงใครใครใครเก็บของเก็บไปใครไม่ได้เก็บของไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแล้วผมไปเลยผมไปเลย
ได้ได้
ไปเร็ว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 
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ของอยู่
เออ
เอาเลยนะหมอผมไปช่วยพี่หยองก่อน
พี่หยองอยู่ไหนฮะ
วิ่งไปบ้านมันอยู่
ธนาคารเหรอ
เอาไอ้เหี้ยลวกไอ้เวนเอ้ย
กำลังจะเติมนะ
เท่าไหร่เองเนี่ยโอ้สี่หนึ่งจิ๊บจิ๊บ
โอ้โห ขอปืนแล้วกันพี่ครับเกงขาสั้นเอาปืนที่หยองแล้วกัน
เออ
อ๋อ
มีเกงด้วยเหรอ
เห็นไอเคพี่หยองไหม
สวย
กางเกงขาสั้นคืนพี่หยอง
ป่ะพี่หยอง
ครับหอบอยู่ครับ
มันต้องแต่งเต็มอ่ะ
ดักสามแยกเลย เดี๋ยวมันต้องโผล่มา เรารีบเรารีบไปให้ถึงสามแยกก่อนไม่งั้นเสียเปรียบมัน เพราะไม่งั้นถ้ามันออกสามแยกได้มันจะเป็นวงกว้างอะทีเนี้ยซ้ายขวาแล้วก็ไม่รู้
อีกตัวหนึ่งเหรอคิวตรงนี้ใช่ไหม
นี่แหละหนึ่ง แล้วก็ข้างหน้าบังเกอร์ตัวหนึ่งว่า
หมดแล้ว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 
ของอะกูไม่สนหรอก
เออ
กูจะฆ่ามัน
โอ้ยเจอแบบนี้ใจไปหมดแล้ว โดนดักขนาดนี้
อันนี้น่าจะเป็นคนใหม่ใช่ไหมฮะไอ้พวกคนใหม่ที่เพิ่งรับเข้ามาจากที่มันใช่ไหม
น่า
น่าจะ
เพราะเพราะไม่เห็น
ชื่อไม่คุ้นเลย
ใช่
อืม ไม่ใช่พวกไอ้แรกๆไอ้จีบูนที่มันฆ่าพี่เนี่ยศพแรกเลย
เออแต่จีบูมันหายไปเลยว่ะพี่แล้วแต่วัน
ใช่
ผมดักยิงมันวันนั้นอ่ะไม่เห็น
เออใช่ ไม่เข้ามาเลย
เหนื่อยคิวเหนื่อย
รอฆ่ามันตัวเดียวไม่แหละ
สไนปิ้งไม่มี คิว
ใครสตาร์ทรถอ่ะ
ครับพี่
อยู่ไหน
มันมันมันเอารถมาจอดข้างหลัง
ข้างหลังไหน
นะ
หลังหลังหลังบังเกอร์กำลังขับเข้าบ้านกำลังขับเข้าบ้าน
โอเคโอเค
อยู่ได้ยินเสียง
รถสีอะไร
สวย
ดักรัวเลยดักรัวเลย
เสื้อส้ม
ไม่เจอไม่เจอผมจอด เอช วี สีดำไว้นะไม่งั้นเซ็งรถกูไปแล้วมั้ง
มันไปแล้วน่ะเสื้อส้มอ่ะ
ไม่ได้ล็อกด้วย
ไม่เป็นไร
ดักบ้านมันอยู่
เดี๋ยวดักตรงบ้านมันนั่นแหละ
เด้ยังไงก็ต้องเข้าบ้านน่ะ
พี่เบนซ์พี่เบนซ์ไปไหน
มาแล้วพี่หยองทางผมทางผม
โอเค
เสียงรถเสียงรถ
มายัง
ได้ยินเสียงมันจอด
มาแล้วมันจอดแล้ว
มันจอดแถวนั้นเหรอ
รถกูไอเวรถติด
ตายไหม
รถไม่ล็อกกับนัด
เฮ้ยอะไรมันยิงไม่โดนวะ
อยู่ไหน
เนี่ยเบื่อ เอส วี ดี ตรงเนี้ยแหละเจวิ่งมาเจรถมันติดอยู่ เอ็งจะเซ้งรถกูเหรอฮะ
ไหน
ไม่ง่ายขนาดนั้นมั้ง
ตายไหม
ตายพี่ติกี ไอเวนเอ้ย
สิบนัดเลยวะพี่
ไม่ชินจริงฮะไอ้ปืนนี่เนี่ย
อยู่ไหนกันเนี่ยหน้าธนาคารเหรอ
พอเห็นก็คือคืนอยู่ไหนครับตอนเขามาไม่มา พอเห็นเขาแบบ
อาบน้ำมาไง
อ๋อ พี่ต้องขอโทษพี่ขอโทษโทนี่ชาแนลด้วยที่เข้าใจโทนี่ชาแนลผิด
ใช่ไหมรถรถรถนั่นที่มันมีที่ซ่อมรถประมาณสองอันใช่ปะ
แม่งแม่งล็อกพิกวะพี่
รถผมอ่ะ
ล็อกปีกเหรอ
ใช่มันมันน้ำหนัก สองร้อย เอ้ยสองพันสามร้อยหกสิบสี่อะ
ไง บอกแล้วยิงพี่หนึ่งพี่เอาคืนสาหัส
ไฮดรา
ไม่ได้
ตัดตัดหัวไปหนึ่งจะงอกไปสอง
งอกมาสิบสอง
ไฮดรา
เฮลไฮดรา
ไม่ขึ้นหอเลยเหรอวะ ขึ้นหน่อยเด้มึงอุตส่าห์ยึดตรงนี้แล้วมึงก็ขึ้นไปหน่อย
fame point เยอะกันจังเลยวะ ผมมีแค่ร้อยเดียวเอง
กำลังวิ่งพี่เอารถกระบะไปป่ะ
โอ้ยรถแล้วเว้ยวู้ฮู้รถแม่งไม่มีอะไรเลย
ของพี่
เออ เออแล้วก็ได้รถวะ
ไปกลับบ้านเอารถกลับบ้าน
เพน
เห็นไหมหมอสองอันสุดท้ายก็ยังได้อะ อยู่ที่ฝีมือ ไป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 เก็บของเก็บของ
แล้วเหรอครับ
กลับกลับกลับครับ ใครไปมอไซค์ไหม เจไปมอไซค์ไหม
คิวคิวคิวรอโทนี่ก่อน
ไป
นี่เอารถอะไรมา
สุดยอดเลยวะ รถเต็มบ้านเอาออกมาก็ได้
โอ้
ขึ้นได้ยัง
พี่เฉย ผมกำลังไอ้นี่อยู่เออ นี่แหละโอเค
มาเมืองนะ
เพลงเพราะเลยคิว
วันฟังก็เพลงเลย
ผมไปมาตะคิว
เพลงไหน TikTok เหรอ
ไม่ใช่เพลง
โอ้ยเจเจ เจ
ฮะ
ลงปืนลงปืนเร็วข้างหน้านู้นข้างหน้า
อะไร
จะยิงโดนหัวพี่อ่ะ
เหรอ
มันอยู่ไหนวะน่ะ
อะไรเหรอ
ซอมบี้เหรอ
หมี
บะหมี่
เห็นแล้ว ยิงไม่โดนแน่เลยมันสั่นขนาดนี้
เดี๋ยวไปใกล้ให้
ตัดหน้ามา วิ่งวิ่งไปข้างๆเลยพี่ไป
เดี๋ยวดิโหแม่งวิ่งโคตรไวเลยผีหมีแม่งใช้โป้วะ นี่นี่นี่มันจอดแล้วมันจอดแล้วนี่
มันจอด
จอด
หมีจอดอีกเออ
หมดแม็กไปเด้
แล้วเอาไงต่อวะเราจะกลับบ้านยังไงเจ
มันมีรถกระบะไหม
แบกขึ้นมอไซค์พี่
เอารถกระบะไม่มีใครเอาเหรอ
เอา กระบะไหน
เอาเอารถกระบะ
อยู่ตรงขวาบังเกอร์นะ
ขวาบังเกอร์
ใช่ใช่ใช่ ทิศ E ของบังเกอร์อ่ะ ศพหมีอยู่เนี้ยปักธงไว้หน่อย ปักธงไว้ครับเจ
โอเค
ไป
ถ้างั้นคุณเจขึ้นขึ้น tower
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อปก๊อปไปรับไปรับโอ๊ตนะแล้วเดี๋ยวผมไปช่วยที่บังเกอร์ บี สอง แล้วเดี๋ยว ไปเจอตรงนู้นเลย
เจอทางออกอะ
ได้ครับพี่
ขอบคุณครับ
เสียงเอสเฮ้ยข้างนอกเจ ใช่ป่ะผมเห็นแสงผมเห็นแสงกระสุนจากข้างนอกอ่ะ
เออให้มันนานอย่างนั้นแหละ
ใครเหยียบระเบิดปะ
เฮ้ยโอ๊ตเจอแล้ว
มาได้ไงวะ เอ้าพี่หยองมาได้ไงทำไมได้มาเนี่ย
เออไปเถอะมึงถามไปเร็วเร็ว ขึ้นขึ้นขึ้น
อยู่ไหนแล้วจ๊ะ
อ่าอยู่ เค พี เอส ไอเออ เค พี เอส นั่งไป
ลงอะไรลงแบบนี้นะเข้าบังเกอร์
มาแล้วจ้าอีกสองนักรบ
อืมแหลกเหมือนกัน
อ่าหายไปไหนคนหนึ่ง
เข้าข้างหน้าเลย เข้าข้างหน้าเลย
นี่ไง
เข้าข้างหน้าเลย
เนี่ยรถเรารถเรา
ไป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 
งั้นผมเอาคีย์การ์ดไว้ในรถรถตำรวจนะ
เออ
โอเค
ไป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 พวกมันต้องตาย
เออเสียงเสียงเงียบไปแล้ววะ
เงียบเลยกูเข้าไปลื้อเองเข้าไปลื้อเอง
มาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปลื้อ
อ๋อเสียง
เอา
จะลื้อ จะลื้อยังไงวะ
ไม่เข้าไปข้างในเลย
ใช่ใช่ผมจะลื้อยังไงผมแหลกมากตอนนี้
ผมไม่แหลกผมลื้อเอง
ไม่ให้คนไม่แหลกเข้าลื้อดิ อยากไหนวะ
ไม่เคยเป็นสัตว์นี่ว่า
ไหนคุณนัท บอกตำแหน่ง
พี่เข้ามาเลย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 
ก๊อฟไปไหนอะ
รีตัวโซ หายเลยผมว่าดีหายแล้ว เข้าไปเลยครับผมล็อกข้างนอกให้ เฉพาะทางเข้าเถอะ งั้นเดี๋ยวโซเข้ามาโซโซล็อกทางออกให้
จะล็อกทางทางเลขให้
เออ
โทรมา
เพราะว่ารถ
หมอ
อยู่ทางนี้
อ่าเดี๋ยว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  ผมว่าผมของผมไม่แน่นผมนำก่อนดีกว่า ถ้าตายก็ได้ตายก่อน
เหี้ย
ปิดไว้ก่อน เอาตรงนี้ก่อนใจเย็นใจเย็นอย่าวิ่งอย่าอย่ากลัวไหม
พี่หยองข้างหน้าข้างหน้าพี่หยอง
ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ย
สวย
มีสองนะ
มีมีสองมีสอง
ตัวนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวระเบิดแฟลชระเบิดแฟลช
เจอ
สวย
เฮ้ย
ระวังระวัง
ได้เลย
ใจเย็นใจเย็นเจ๊ใจเย็นใจเย็น ดูหลังด้วย
ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมล็อกผมล็อกมือนี่อยู่ล็อกมือนี่อยู่
อย่า อย่าพุ่งนักอย่าพุ่งนักใจเย็น
เจไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
ชนะ ปลอดภัยแล้วใช่ไหมผม
ยังยังยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันอาจจะมีมากกว่านั้นในนั้นครับ
ตาย
ใครยัง
อ่ะเห็นไหม
เท่าไหร่วะเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าเราได้ยิงสองไงแต่เราไม่รู้จริงหรอกมีเท่าไหร่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้หมดแล้วค่อยกลับมา
ไอ้ไอ้
ก่อน
โซเข้าไม่ได้ใช่ไหม
มันเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโดนโดนโอ้โหบี
มีอีกแล้วเหรอ
เจใจเย็นเจเจถอยก่อน
ไอ้ผมต้องเข้าไหม
โอ้ยโอ้ยชิบหาย
ล็อกไว้ล็อกไว้
แม่งไอ้สโคปมันเป็นสีฟ้าแม่ง มองไม่รู้เรื่องเลย
ตายตาย
เพื่อนเราเคลียร์ให้
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
สองตัวมันมีสองตัวข้างในมีสองตัว
อะไรอ่ะมันมันมาเยอะ
เจใจเย็นเจ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอง
ผมเจ็บผมเจ็บ
เออเออเดี๋ยวผมแลกกับมันเอง
สลับให้พี่หยอง
เออให้มันอยู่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 
ที่มันเข้าอ่ะ ไม่เยอะ
เฮ้ยเกิดใกล้เกิดใกล้ ขอบเดียว
นี่ไงก๊อตเออก๊อตมาละเข้ามาเลย เข้าไปเติม
แม่งสโคปแม่งเป็นสีฟ้าไอ้เวนเอ้ยต้องยิงสดแล้วว่ะ ใจเย็นนะมันอยู่มันอยู่มันอยู่ทางขวามันอยู่ทางขวา อยู่ทางขวา
ขวาเดี๋ยวเมื่อกี้ผมยิงขวา
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ทางขวา หันหน้าไปทางขวานั่นแหละ นั่นไง
โอ้ย โอบีหนึ่งอยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไม่ไม่ก๊อตมาแล้ว
เฮ้ยผมจะตายแล้วว่ะใครต้องมาใครต้องมาใครเข้ามาหน่อย
โซลงไปโซลงไปโซลงไป เดี๋ยวให้ก๊อตไปล็อกตรงที่โซอยู่ โซลงไปเลย
แต่ไม่น่าหมด ไม่มีน้ำ
โซเฮ้ยก๊อตเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อส้มวิ่งไปทางทางออกเล็ก
เล็กเหรอ
โซโซ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีอยู่ มีอยู่
เดี๋ยวผมจะถึงแล้วผมจะถึงแล้วอีกนิดเดียว
ผมใกล้ตายแล้วผมใกล้ตายแล้ว
ก๊อตก๊อตเข้าไปสวนแทนพี่พี่หยองเลย ตัวล็อกไว้ทาง
เฮ้ยตายว่ะต้องยอมตายว่ะไม่
มีคนซ้อนยังอ่ะ
ซ้อนลงไปซ้อนหน่อย ถ้าไม่งั้นมัน search ศพเราได้หมดเลยนะ
สีส้มตาย
โอเค เข้าไปแล้ว
ยังไงผมดึงหัวเลยนะถ้ามีคนเข้ามาแล้วอ่ะ
ดึงเลยพี่ดึงเลยไม่ต้องให้มัน
ข้างนอกข้างนอกคุมไว้นะข้างนอกคุมไว้นะเดี๋ยวใครถือปืนแล้วเขาออกมาคุมคุมข้างนอกด้วย ผมว่าเดี๋ยวมันต้อง
มันตายหมดแล้วเหรอหรือว่าเหลือคนหนึ่ง
น่าจะเหลือตัวหนึ่ง
โอ้เหลือ โอ บี หนึ่ง
โอ บี หนึ่งเออ
โอ บี วัน เจไดซะด้วย
โอ บี วัน
มายักตี้เลยมั้งเนี่ย
ใช่นายกเตี้ยไม่งชีบล็อกมันลงหัวใครเลยเหรอวะ
สวัสดีครับ
ระวังโดนล้อมนะ
พี่หนุ่มมายัง
ก็แหละ
เออ
ไป
ออกแล้ว
พวกเราพวกเรามาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก๊อฟล็อกอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงปั๊มมีเหรอครับ
เฮ้ยใครยิงเลยวะ
พี่พี่หนุ่มระวังไอ้นี่นะตรงเมือง บี สอง อะระเบิดเต็มเลย
โอเค มีคนตายไปบอมอ่ะ
ผมถึงละ
ออกมาออกมา
ฮะ
ศพใครมีระเบิดบ้างวะ
ศพผมไม่มีอ่ะศพมันหรือเปล่า
ยีดเท่ผู้ยิงโดน
มีปืนป่ะ
ยายด้วยดิ
ไม่มีตรงนี้
ตายโอพีหนึ่งตายโอพีหนึ่งตายข้างในเคลียร์
เอาเร็วเลย search เลย
เดี๋ยวผม cover ข้างนอกให้พี่จัดการเลยครับ
ขอไม่งั้นก็เจก็ได้ครับวิ่งล่าอยู่อะลองวิ่ง search เคลียร์อีกสักทีหนึ่งนะ
ข้างในจัดการเลยนะผมจัดการข้างนอก
เดี๋ยวขอของก่อน
จะตัวด้วยซื้อส้มมาบอกเลย
เออเดี๋ยวดูให้
อะไรวะกูผมเป็นอะไรวะเนี่ยทำไม
ถ้าจะยิงบอกก่อนได้
เข้มแคล
ผม cover อยู่ข้างในนะครับแบบทางเข้าอีกทางนึง
แพ็กซีโฟว่ะแพ็กซีโฟว่ะ
อย่างงี้
ยอด
เฮ้ยเห็นรถละเห็นรถละหมอ
ล็อกไหม
ที่ผมมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของข้างในก่อนของข้างในเยอะ
เออใช่ใช่
เยอะมากลูก Barrett กล่องหนึ่ง Barrett กล่องหนึ่งแม็กซีโฟ
Barrett กับผมสามแม็กเต็ม Barrett กับแล้วก็ Barrett
โอเคพวกเราพวกเรา
คุณนะชอบไปทำให้คนเขาเกลียด คุณนิสัย
เออ
ไม่ใครกูว่าอ้วนว่ะ
ใครเป็นคนบอกให้มาวะ
เอ
อยอดเลย
แต่ว่าทำไมผมชอบหาเตียงหาตีนวะ
ตรงนี้มีกี่ตัว
ผมเข้ามายังไม่ยังไม่ถึงสิบนาทีเลย
ใครมีที่ซ่อมเสื้อผ้าวะ
ผม
ผมมีผมมี
ผมมีบ้างแต่อยู่ข้างนอกอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเอาถุงมือกับที่มาเยอะมากเลยอ่ะ
เหรอ
เสร็จดี
เจเอากระเป๋าหน่อยเจแล้วก็ไปเอาศพเราอันนี้ศพมันล้วนๆศพเรายังไม่ search เลย
ศพเราผม search แล้วศพเราอ่ะ
ไอตัวนี้ไม่มีอะไรเลยตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไร
ไอตัวนี้มันศพผมพี่
อ้าว อ้าวทองธนูมี
อ๋อนี่ไงมันมารวมกันอยู่ตรงทางออกประตูเล็ก
นี่ไง
มันไม่มีปืนกันเลยเหรอ
มี
น่าจะมีปืนพก
งั้นมันจะยิงเราได้ไงล่ะ
ปืนปืนมันอ่ะ
นี่นี่ปืนอยู่ในกระเป๋าผมสี่กระบอก
โอ้โดหมอโดหมดแล้ว
ปืนในไอ้นั่น
ไม่ทันหมอหรอกหมอไซโดเฮ้ยข้างในรีบเคลียร์แล้วรีบออกนะเร็วๆหน่อย
กลางพี่กำลัง พี่ถือปืนไม่ได้
เดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อนข้างนอกแม่งมาแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ถือกระเป๋า
มัน
มาพี่เมื่อกี้ยังวิ่งอยู่ข้างนอกอยู่
ของมันขนาดนี้มันต้องออกมาเอาอยู่แล้ว
ให้ให้ให้ไปหยองไปสะดอเลยก็ได้
จะดอกอะไร
เออมาเลย
รถมัน
ไม่มีไขควงอ่ะอยู่ที่โอ๊ตหมด
มีผมมีไขควงผมมีไขควง
รอหมอฮะ
ผมมีประมาณแปดสิบไม่ประมาณเกือบร้อยยี่สิบพี่
ล็อกพิกอะ
รถรถดอกพี่ไม่มี
ล็อกพี่พี่เก็บมาข้างในได้ไหม
ข้างในมีชุดงัดน่ะเดี๋ยวให้หมอให้หมอมาหมอ
เดี๋ยวรอหมอ
หมอเก็บมาอยู่
ครับ
แม่งเอ้ย scope นี่เดี๋ยวกูเลิกใช้ละ holo โฮแลอะไรอะ holo อยู่ข้างในแม่งเป็นสีฟ้าไปหมดเลยอะ
Barrett
หมอจะหมอจะฝาก
มันต้องใช้ วี สาม พี่พี่ต้องใช้ วี สาม
แย่มากเลยอะ
holo ต้องใช้ วี สาม ครับ
เฮ้ยมันใช้รถแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงมันดิ
ยิงมันดิ
ตายตายตายแล้ว
สุดยอด
มาทิ้งมาทุกทิ้งทิ้งมาเลยหมอเดี๋ยวหมอต้องไปขายต่อ
หมอหมอออกมาออกมา
ออกมาแล้วพี่ผมเอาปืนให้นัดแล้ว
โดนรถมัน
โอ้ยเฮียกูจะเอากลับยังไง
เอาเขาบอกแล้วทิ้งทิ้งมาทิ้งมาก็ทิ้งหมดแล้ว
ไป
ก็มามาปวนซะด้วยดิตายไปดิหมู
เออหมู
โอ้
เฮ้ย
มอไซค์ผมขับมา
หมอหมอรีบแซงดีกว่าแล้วเราไป regroup ตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นมันมันรถมันเยอะอะเราไป regroup ตรงนู้นดีกว่ารีบไขเร็วเสร็จยังอะ
ยัง
โอ้โหแม่งเอ้ย
ยัง
ไขเซินเจิ้นมือไขเซินเจิ้นนี่ผมหายกระพริบตาเดียวก็ออกแล้วเนี่ย
รถลอยรถลอยเวนขับไปได้รถตำรวจมันลอยว่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนขับเปลี่ยนคนขับ
ทุกวันแค่
เดี๋ยวทิ้งให้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลงมาให้
ดูแล้วดูแล้วพอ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 
เอาโอ๊ตโอ๊ตขับรถไปคนเดียว
นี่นี่ผมมีผมมี
ขับรถไปคน
ไม่มีอะไรเลยครับ
เออขับรถไปขับรถไปขับรถไป
นี่นี่ วี เอส อยู่นี่
แต่ผมไม่ขึ้นนะเดี๋ยวผมวิ่งไปกันมันยิงกันมันดักยิง
ผมไปเอารถสีแดงนะ
เอ้ยในรถในรถมีชิ้นส่วน ซี โฟ นะขับดีนะโอ๊ต
รถเราเปล่า
คุณหนุ่มถอยมาเลย
ที่เราเพิ่งเซ้งมาไง
ได้พี่
ขับนี่เลย
ถอยใช่ไหมครับ
ถอยเลยถอยเลย
ปืนอย่างเยอะ
มาเอาขึ้นรถกับผมก็ได้
ไอโอ๊ต
ครับ
ของ ซี โฟ อยู่อยู่ในรถหมดเลยนะแม็กบัลลง Barrett เต็มเลย
ได้
โอเค
นัดเอามานี่เลย
เอาของใส่รถละ
อ่ากูได้ยินเสียงติดติดมันติดตรงไหนเนี่ย
อะไรหมอ
สีสปอนสีสปอน
ไปไปก๊อฟถอยเลยครับ
คุณหนุ่มคุณหนุ่มระวังผีเบิร์ดด้วยนะ
ได้พี่ผมออกมาแล้วครับ
ไอ้ธงเมื่อกี้อยู่ไหนวะมอไซค์กูอยู่ไหนวะเนี่ย
นู่นนู่น
อันนี้รถขาวของเราใช่ไหมพี่
ตรงที่ผมหันหน้าวิ่งตรงมาเลย
ไปไปไปครบละ
ก๊อฟก๊อฟไปเลยก๊อฟตามมาเลยก๊อฟ
ไปถึงดู รถรถหมดแล้วใช่ไหมฮะ
หมดแล้ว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 ครบแล้ว
ระวังระเบิดเด้อ
โอเคงั้นไอ้ของที่มีรถกลับบ้านเลย
แม่งอย่างกับขบวนพระป่า
เราจะไปหาหาหาให้ใหม่
พี่ข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถพี่
เฮ้ยโซ
เออเติมไปไป
รถตรงไหน
รถอะไร
รถอะไร
มันเลี้ยวมันเลี้ยวไปทางซ้ายแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่รถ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 นี่รถไอ้
อ้าวดู
รถเรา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 
เมื่อกี้ผมเห็นแบบไกลๆมันไม่ขึ้นชื่อพี่
โซไปทำภารกิจแล้วดีกว่า
สีแดงของใครวะน่ะ
ใจไปเลย
สีแดงของเราไง
ผมก็ไม่เห็นชื่อด้วยนะ
เฮ้ยคันหลังมาเองวะ
กลับไปเลยพี่ผมไปหาที่ซ่อมรถอยู่
เราไป
เฮ้ยระเบิดนะระเบิดนะ
เออพวกเรา
สามแยกสามแยกนะระเบิดนะระวัง
รู้อยู่ครับ
ได้ทุกอย่าง ไม่ต้องลง
แพ็คอยู่รถรถคันไหนนะ
แพ็คอยู่กับผม
โอเค
กลับไปละ
โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับหลายคนบอกโอ้พี่ทำนิดเดียวเองทำไมไม่ทำสักชั่วโมงอ่าผมผมมองว่าอย่างนี้นะครับก็คือถ้าคลิปเป็นชั่วโมงแล้วมันมีแต่น้ำนะครับไม่มีเนื้อเรื่องไม่มี ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยมันจะทำให้ทุกคนเบื่อนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆแล้วกันนะครับแต่ว่าขอให้เป็นคลิปที่แบบว่าดูแล้วกระชับเข้าใจง่ายนะครับไม่ต้องมีช่วง dead air เยอะนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับจะได้จะได้ดูกันอย่างมีความสุขและเพลิดเพลินนะครับขอบคุณที่ดูกันจบครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับบายครับ
My, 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 my.